มากูแน่นอนจังหวะนี้ แบบนี้โอ้โหติดไอ้ไอ้โป้งเหน่งเดี๋ยว โอ้โห ติดพี่ล้น เท่านี้ก่อนเลย ค่อนข้างที่จะจุกยากนะครับคุณผู้ชม โอ้ยทนทานแตก แต่ว่าแจมจะว่าแจม เอฟ เฮ้ยใครกูกูกูแน่นอนนั่นเนี่ยว่าแล้ว จ้าเอ๋ขอนิดนึงเฮ้ยนายาม นายามช่วยฉันด้วยเออใจเย็นก่อนนะพี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ดนายามพี่ฮาร์ดนายาม <laughs> ไอ้นดอนช่วยหน่อยโอเคนดอนว้าว นดอนกูตายอย่างนี้กูตายนดอน เฮลนดอนนดอนนดอนดอนดอนบ้านนาดอนบ้านนายังไงยังไงเอ้ยต้องเอาอย่างนั้นนี่เพื่อนโอ้โห สุดจัด นะ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับน้องนิพานะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยมากันใน skin ชุดเจ้าสาวนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยด่านนี้อีกแล้วนะป่าโกงกางเจ้ากรรม คือเจอด่านนี้ที่ไรเนี่ย บอกได้เลยว่าโอกาสรอดเนี่ยแทบจะ ศูนย์นะครับ โอเค เซตเลยเซตเลย ก่อนอื่นเนี่ย ด่านนี้เนี่ยผมจะชอบเปิดกล่องแดงก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่ากล่องทองเนี่ยจริงๆเปิดมันก็ดีแหละแต่มันก็ต้องมีของเล่นก่อนนะครับ ด่านนี้มันเป็นด่านที่แบบว่าผีเขาวิ่งตามได้ยาวๆอ่ะ แล้วก็ที่จงที่จุกมันไม่ค่อยมีนะครับ ต้องพึ่งของแบบซะส่วนมากเลยอ่ะ ถ้าไม่มีของนี่ก็คือ จุกแทบไม่ได้ ไงนะดอนนะดอนพาเพื่อนมาด้วยดิโอเค พาเพื่อนมาด้วยก็ไม่บอก เฮ้ยได้ไหมเนี่ย ยังได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเร่งเลยเดี๋ยวเร่งให้เลยนะครับ เจอกล่องตรงไหนโอ้โหนะดอนแดงแล้ว น่าจะตุยในเร็วๆนี้นะครับ เฮ้ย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 ขอก่อนขอก่อนโอเค เฮ้ย อือหือ เอาเอา เอา เอาเอาเอา <laughs> เขาไปหานาดอน นาดอนไม้อยู่ตรงนี้ มาเอาไม้ไปสิ ไม้เท้าของเจ้าน่ะ โอ้เรียบร้อยครับโอ่งดงโอ่งแดง เพื่อนกดไปแล้วนะจังหวะนี้ ยังไงดีนะครับยังไงดีจังหวะนี้ลำบากใจจังเลย <laughs> โอเคปากก่อนหนึ่ง มีคนเอาเปิดของมาไหม มีครับนั่นก็คือณดอนของเรานั่นเองที่ เอาเปิดของแต่ว่า กำลังโดนยำอยู่ โอ้ยอันเดียวอีกแค่ทีเดียวเขาก็กำลังจะบอดนะครับแต่ ไม่ได้การละสวด สวดแล้วเพื่อนณดอนจะอ้าวณดอนณดอนอือเรียบร้อยรถรถบัตรรถบัตรลัด <laughs> จัดว่ารถบัตรลัดรถบัตรซิก นายามไปซับแน่เลยวะจังหวะนี้ แวะเปล่าไม่แวะเลย ไม่เลือกที่จะแวะเลย ไปนะดอนเดี๋ยวผม ยังไม่เห็นบัตรซีกนะ ยังไม่เห็นบัตรซีกเขาขึ้นเลยครับ แต่ก็โดนไปแล้วอะโดนไปแล้วหนึ่งทีนะ จังหวะนี้ คือเราน่าจะโดนอีกสองทีนะเราน่าจะตายนะครับ โอเคแบบโชคเลือดกันทุกคนแล้วตอนนี้ <laughs> ดูสภาพน่าจะ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเกมนี้ ค่อนข้างที่จะตึงตึงมือมากๆ ไม่มีคนสวดหรอ ปาคำ ตัดเฟสไม่ได้ไปแล้วนะครับไม่ทันแล้ว เอาใครวะนะเอานดอนแน่เลย เดี๋ยวเราดึงเชิงสวดไว้ก่อนนะครับ ชิบหายแล้วนดอนไม่มีของเล่นน่ะนดอนไม่มีของเล่นว่ะ คือ โอเคสวยทำอะไรอ่ะนดอน เอาไม้ฟาดเหรอ แย่แล้ว เป็นอะไรแผ่นยัน อาจารย์หนูกันภัย อาจารย์หนูกันภัย เอาให้เสร็จเครื่องนี้นะครับเอาให้เสร็จก่อน รู้สึกว่าเราเอาแผ่นยันไว้ตรงนั้นแล้วอะ โอเคเห็นแล้วเพื่อนไปเลยครับ เขาน่าจะตามน้าอยู่นะ ทันอยู่ทันอยู่ ไปของต่อ โอเคปิ๊งสวดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ปิ๊งสวดอยู่เนินนู้น งั้นเราสวดอยู่เนินนี้ โอ้โหผีนี่คือแบบ ไล่สุดจริงๆ นาดอนนี่จุกตั้งแต่ต้นเกมอ่ะคือเขาจุกนานแล้วนะครับ เหลือเก้านาทีแล้ว ไม่รู้ว่าผีจะโซนหรือเปล่านะแต่ว่าเราจุดเครื่องนี้ก่อนเลย มากูแน่นอนจังหวะนี้ แบบนี้โอ้โหติดไอ้ไอ้โป้งเหน่งเดี๋ยว โอ้โห ติดพี่ล้น เข้านี้ก่อนเลย ค่อนข้างที่จะจุกยากนะครับคุณผู้ชม โอ้ยทนทานแตก แต่ว่าแจมจะว่าแจม แต่ว่าแจมสุดๆโอ้ยองค์แดง สวยงามนี่แหละคือสิ่งที่เราใฝ่หามุดไปเลยครับ มุดไปเลยครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วผมอะ หมดแล้วหมดตูดบอกเลยของก็ไม่มีเล่น ดักหน้าปะเนี่ย ดักหน้าหรือเปล่า
ทำไมมันวัง
เอฟ เฮ้ยใครกูกูกูแน่นอนนั่นเนี่ยว่าแล้ว จ้าเอ๋ขอนิดนึงเฮ้ยนายาม นายามช่วยฉันด้วยเออใจเย็นก่อนนะพี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ดนายามพี่ฮาร์ดนายาม <laughs> เฮ้ยนาดอนช่วยหน่อยโอเคนาดอนว้าว นาดอนกูตายอย่างนี้กูตายนาดอน เฮ้ยนาดอนนาดอนนาดอนดอนดอนบ้านนาดอนบ้านนายังไงยังไงเอ้ยต้องเอาอย่างนั้นนี่เพื่อนโอ้โห สุดจัด นะ เห็นเปล่าไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่เห็นโอมจงไม่เห็น โอเค ไปละเดี๋ยวเขาเฟด โอ้โห โอ้ชิตนาดอนสวยงามนาดอนจะมาแจมจะมาแจมในย่านนี้เนี่ยโอ้โห love สุดๆก็คือนาดอน นะครับ ไอทีนาดอนไอทีไอทีขออีกทีนาดอน โอ้โหกูแล้วล่ะจังหวะนี้ไม่มีนาดอนเลยนะครับจังหวะนี้ไม่มีนาดอนเลย นาดอนไม่มาเลยนาดอนไม่มี นาดอนบอกไม่มา นาดอนไม่มีไม่มา นาดอนนาดอนลู นาดอน นาดอน นาดอน
ไม่ตรงเลน
เรียกนาดอนทั้งเกม นดอนบอกไอเวน เอาละจังหวะนี้ยังไง นดอนเก็บไม้หวายมาแล้วผียังคง ยึกยักยึกยักอยู่แถวนี้อยู่ นะครับ โอเคผีบอกนดอนนี่แหละนดอนนี่แหละ นะคนนี้นี่แหละ ที่เราใฝ่หา เฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนว่าต้องวิ่งต่อต้องวิ่งแบบต่อเนื่อง กูว่าแล้วแน่นอน แน่นอน แน่นอน แน่นอนครับต้องวิ่งแบบต่อเนื่องแต่นายามเอ่อดึงเชิงให้อยู่ นายามคุมเชิงให้อยู่นะจังหวะนี้เห็นเห็นแล้วหรือเปล่าอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ยไม่เห็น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  ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นแปลว่าไม่มี ไม่เห็นแปลว่าไม่มี โอเค ไปไหนแล้วไปไหนแล้วยังไง พิธีนู้นเสร็จยังเพื่อนผมว่ามันน่าจะเสร็จแล้วนะเห็นเขาสวดนานแล้ว ผมไม่อยากวิ่งลงไปด้านล่างเลยวะ เอาวะมา เกิดเป็นนิพพานรถชนต้องไม่ตายสิบล้อชนกระบะชนไม่มีตาย เราจะคืนชีพอย่างกับนกฟีนิกซ์ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปช่วยนายามแล้วเนี่ยดูเหมือนนายามน่าจะเจ็บหนักอยู่นะครับ นายามอยู่ไหนอุ้ยนาดอนกำลังสตาร์ทอยู่ สวย ขอสองที เฮ้ย โอ้โหใครก็ได้ help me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  สวยโอ้โหตีเข้าโล่เต็มเต็ม <laughs> ตีเข้าโล่เต็มเต็มจังหวะเมื่อกี้คืออะไรกัน โอเค อันนี้ครับ มากล่องนี้ เข้าโล่แบบหนักหน่วงเลยนะเมื่อกี้นี้ ยังไงโอ้โหนี่ครับของดี ของดีสำหรับสายซับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ปิงช่วยเพื่อนปิงช่วยเพื่อนเอออย่างนั้น ผมว่านายามตาย <laughs> นายามตาย ตายหรือเปล่ายัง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 นายามยังคงอึดทน แข็งแรงกล้าแกร่ง ไม่หวั่นแม้วันมามาก นายามอยู่ไหน เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะเก้าเก้า เก้าเก้าไว้ก่อน เก้าเก้าไว้ก่อนเพื่อความชัวร์ แบบชัวร์จริงๆ เอฟ ที อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอ้เชี่ย <laughs> ติดใบพอดีเว้ยเลยอ้าว ตูเลยนะตูเลยจังหวะนี้ ไปแล้ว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  แค่แบบวิ่งมาไล่นิดหน่อยนะครับ เฮ้ยหานายาม หานายามต่อ โอเค มีไม้นะครับ ตรงนู้นมีประคำ เป็นประคำที่เพื่อนเปิดไว้ นดอนนะให้ไม้ โอ้โหเราได้ของดีแกว่ะอันนี้คือ เป็นการโจมตีแบบระยะไกล เอ้าประคำสามของใครไม่รู้เฮ้ยตายามตายามโดนไล่อยู่เปล่ากด F ก่อน เป็นตายามโดนไล่จริง นาดอนนาดอนเอาหน่อยนาดอน อุ้ยยัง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  ยัง นาดอนนาดอน โอ้ตันก่อนเพื่อนอือ ตายครับผมการโจมตีระยะไกล <laughs> โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย